ครูชมพู่ Channel ภูมิใจเสนอ บทเรียนออนไลน์ รายวิชาคอมพิวเตอร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเลยนะคะ สวัสดีนักเรียนที่ทั้งเรียนออนไลน์แล้วก็ on demand ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกที่เราจะเรียนกันในรายวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งภาคเรียนที่ 2 นี้เราจะเรียนออนไลน์อยู่แค่เดือนเดียว คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ วันนี้วิชาคอมพิวเตอร์ก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับซอฟต์แวร์มาฝากกัน เป็นวิดีโอของ คุณครูท่านหนึ่งที่เขาทำมาแบบน่ารักเลยนะคะ ครูชมพู่ก็เอามาฝาก เมื่อนักเรียนได้ชมวิดีโอ อันนี้จบแล้ว นักเรียนจะต้องทำข้อสอบใน Google Form ให้คุณครูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนตั้งใจศึกษา on demand ให้ดีนะคะ แล้วเราก็จะต้องมีการสอบด้วยทำใบงานด้วย อย่างไรก็ตามขอให้นักเรียนสนุกกับการชมวิดีโอนะคะ อยากชมกันหรือยัง อยากชมกันแล้ว ไปติดตามกันเลยค่ะ
ในสัปดาห์แรกเนี่ยหัวข้อแรกที่เราจะเริ่มเรียนกันก็คือหัวข้อเรื่องการเลือกซอฟต์แวร์นะครับการเลือกซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมกับลักษณะงานนะครับที่เหมาะสมกับลักษณะงาน ซอฟต์แวร์คืออะไรนะฮะซอฟต์แวร์ก็คือส่วนที่ทำหน้าที่เป็นคำสั่งนะครับที่ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์หรืออาจเรียกว่าโปรแกรมก็ได้นะครับ คอมพิวเตอร์ ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง PC แบบตั้งโต๊ะนะครับหรือว่าเครื่องเดสก์ท็อปที่เราเรียกกันหรือว่าที่เราใช้งานกันในห้องคอมพิวเตอร์นะฮะที่เราปฏิบัติงานกันในห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องPC นะครับ ส่วนที่ เราใช้แบบ พกพานะครับหิ้วไปไหนมาไหนได้ก็คือโน้ตบุ๊กนะที่มีฝาพับปิดเปิดแล้วมีแป้นคีย์บอร์ดเราเรียกว่าโน้ตบุ๊กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คอมพิวเตอร์ทั้งสองประเภทเนี่ยนะฮะมันมี 2 องค์ประกอบด้วยกันใหญ่ๆนะครับได้แก่ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ เราสามารถหยิบจับ ถือได้นะครับหรือว่าเป็นอะไหล่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเราจะเรียกส่วนนั้นว่าฮาร์ดแวร์สรุปสั้นๆง่ายๆคือฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เป็นชิ้นเป็นวัตถุนะครับที่มนุษย์สามารถสัมผัสหรือจับต้องได้นะครับ บนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้แก่อะไรบ้างก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับหน้าจอแป้นคีย์บอร์ด เมาส์แรม CPU พัดลมอะไรต่างๆที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะฮะที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เราสามารถจับต้องได้ที่เป็นส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับอุปกรณ์ภายนอกนะฮะนั่นเขาเรียกว่าโดยรวมเขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์นะครับต้องทำความเข้าใจก่อนแล้วส่วนประกอบที่2เนี่ยที่ขาดไม่ได้ก็คือซอฟต์แวร์นะครับ สองสิ่งสองอย่างเนี้ยก็คือมันต้องไปควบคู่กัน อย่างเราซื้อคอมพิวเตอร์จากร้านมานะครับ ทางร้านเนี่ยเขาก็จะถามก่อนเลยว่าซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยจะให้ลงโปรแกรมให้ไหมไอ้โปรแกรมที่เขาพูดมาก็หมายถึงว่า เขาเรียกว่าอุปกรณ์เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าโปรแกรม ที่สามารถสื่อทำให้มนุษย์เราเนี่ยสามารถใช้เครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นได้ ไม่ใช่อยู่ดีซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาแล้วไม่ได้ลงโปรแกรม เล่นไม่ได้นะฮะ มันต้องมีซอฟต์แวร์หรือว่าระบบปฏิบัติการเป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์ กับคอมพิวเตอร์ นะเป็นสื่อกลางทำให้เราสามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นได้ก็คือ ระบบปฏิบัติการนั้นก็คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ร่วมกับฮาร์ดแวร์นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาเจาะลึกกันว่าไอ้ซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีประเภทไหนบ้าง อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะฮะ อ่ะมาดูก่อนนะครับ ประเภทของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้ 2 ประเภทนะครับ คือซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูประเภทแรกก่อนนะครับ แล้วประเภทที่ 1 ก็คือซอฟต์แวร์ระบบนะฮะ ซอฟต์แวร์ระบบภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า System Software นะครับ System Software คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่ควบคุมการใช้งานส่วนต่างๆ ของเครื่องคอมพิวเตอร์ เช่นควบคุมหน่วยความจำ หน่วยประมวลผลนะครับ หน่วยรับและควบคุมหน่วยแสดงผลตลอดจนแฟ้มข้อมูลต่างๆ และสามารถใช้อุปกรณ์ทุกส่วนของคอมพิวเตอร์ให้มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงที่สุด อย่างที่มาสเตอร์บอกฮะ เวลาเราซื้อ คอมพิวเตอร์มาเนี่ย เราก็จะได้แต่ฮาร์ดแวร์ใช่ไหมครับ ฮาร์ดแวร์ก็คือเนี่ยแหละไอ้พวกเครื่องเคสหน้าจอลำโพงคีย์บอร์ด แป้นเมาส์อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เราสามารถจับได้ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายนอกนะฮะที่เป็นชิ้นเป็นวัตถุนั่นแหละครับนั่นเขาเรียกฮาร์ดแวร์เอ้ยนั่นเขาเรียกว่าถูกต้องแล้วนั่นเขาเรียกฮาร์ดแวร์นะครับ ส่วนซอฟต์แวร์เนี่ยก็คือพวกโปรแกรมนะครับ แต่ตอนนี้เรามาพูดถึงซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ระบบคืออะไรก็ครับ ก็คือซอฟต์แวร์ระบบก็คือสื่อกลางที่ผมจะบอกนะครับ สื่อกลางที่เราทำให้เราสามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ นั้นๆ ได้ สามารถเปิดแล้วมันสามารถติดได้นั่นเองนะฮะ เป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์ กับคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เราจะสามารถใช้ ซอฟต์แวร์ต่างๆ ได้ถัดต่ออีกต่อไปนะครับ เพราะงั้นแล้ว ซอฟต์แวร์ระบบเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลักษณะปัจจุบันเนี่ยนะครับ โปรแกรมระบบเนี่ยจะมีอยู่หลากหลายมากมายนะครับ แต่แตกต่างกันที่ลักษณะการทำงานมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาสเตอร์จะยกตัวอย่างมา ซอฟต์แวร์ระบบมา 3 ประเภทใหญ่ๆด้วยกันที่ยังนิยมใช้ ในปัจจุบันกันนะครับ อันดับแรกก็คือแบบเก่าเลยก็คือแบบ DOS นั่นเองนะฮะ แบบ DOS นี่คือเกิดมาพร้อมกับ คอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆนะครับ ในยุคเก่าๆเลยนะ หน้าตาก็จะมีอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ มีตัวอักษรนะฮะ แล้วก็ให้เราพิมพ์คำสั่งไปเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะฮะ เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ก็จะมีภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นโค้ดตัวเลขแบบเนี้ยที่จะ คีย์คำสั่งลงไปว่าจะให้เปิดแฟ้มให้บันทึกหรือว่า กรอกคำสั่งที่จะใช้งานนะอันนี้ก็คือยุคเริ่มต้นถามว่าปัจจุบันนี้ยังมีใช้อยู่ไหมก็ยังมีใช้อยู่นะครับเพื่ออะไรเพื่อใช้กับ อาจจะมีกับพวกคีย์คำสั่งพวกเครื่องจักรนะฮะหรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ที่ใช้งานเฉพาะอย่างเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรพวกนี้นะครับหรือว่า โปรแกรมควบคุมเครื่องจักรนะพวกนี้ยังมีการใช้งานอยู่นะครับแต่ก็อย่างว่าเนาะหน้าตามันเป็นเงี้ยมันไม่สากลใช่ไหมอย่างเราไปดูเรายังไม่มีความรู้ถึงขั้นขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นแล้วระบบปฏิบัติการ DOS เนี่ยก็ยังอยู่ในวงจำกัดนะในวงเล็กๆในณปัจจุบันนี้ถามว่ายังมีความสำคัญในการใช้งานอยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะฮะแต่ยังใช้อยู่ในวงจำกัดแล้วก็เฉพาะคนที่มีความรู้และความเข้าใจในเชิงคอมพิวเตอร์ลึกๆจริงๆนะครับที่จะใช้งาน โปรแกรมพวก DOS พวกนี้ได้นะครับนี่คือยุคเริ่มแรกเลยนะฮะที่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นลุงเราเนี่ยใช้งานกันนะครับ ต่อไป ระบบปฏิบัติการ ระบบปฏิบัติงานนะครับปฏิบัติการอันดับ 2 ที่มาสเตอร์ให้ดูก็คือ Windows อันนี้คุ้นหน้าคุ้นตาใช่ไหมครับ ก็คือ ซอฟต์แวร์พื้นฐานนะครับซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบันอย่างแพร่หลายนะฮะใช้กันอยู่ แพร่หลายแล้วก็ปัจจุบันนี้ระบบ Windows เนี่ย มันครอบคลุมนะครอบคลุมทั่วโลกครอบคลุมทั่วโลกไม่ว่าจะประเทศไหน อยู่ทุกมุมทุกภูมิภาคไหนส่วนมากก็จะใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับเพื่อเป็นสื่อในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เพราะอะไรเพราะ Windows เนี่ย เปิดให้หลากหลายสามารถ เปิดให้ดาวน์โหลดได้นะครับแต่ไม่ได้ฟรีนะให้ดาวน์โหลดได้แล้วก็มีซอฟต์แวร์ที่ เอามาสามารถ activate หรือว่าเวลาเราลงโปรแกรมที่ทดลองใช้แล้วเนี่ยแล้วเราอยากได้ Windows แบบถูกลิขสิทธิ์แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเราก็สามารถซื้อคีย์มันมาลงได้คีย์มันเดี๋ยวนี้ก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับมันถูกลงมากนะฮะ ประมาณ 200-300 บาทก็สามารถซื้อคีย์แล้วก็มาลงนะครับมาลงให้ Windows ที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยที่เราดาวน์โหลดไปเนี่ยเรามาดาวน์โหลดใช้งานในเครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเป็นเครื่อง ใช้ Windows แท้นะครับถามว่า Windows แท้กับ Windows เทียมเนี่ยมันต่างกันยังไงต่างกันที่ว่า ถ้าเราโหลดมาใช้เนี่ยก็จะมีจำนวนระยะเวลาในการใช้งานใช่ไหมอาจจะ30 วันเนี่ยให้ใช้ฟรีได้30 วันนะครับแล้วก็จะหลังจากนั้นก็อาจจะตัดทอนประสิทธิภาพในการใช้งานอาจจะเซฟไม่ได้หรือว่าหน้าจอดำหรือว่าจะขึ้นเตือนหรือว่าส่งอะไรมากวนใจเราอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเตือนแล้วว่าฉันหมดอายุแล้วนะให้ไปต่ออายุการใช้งานโดยการเสียเงินนะฮะเพราะว่า มันเป็นธุรกิจเนาะนี้ต้องเข้าใจแต่ว่าทำไมเราถึงเสียตังค์แล้วเราถึงต้องยอมจ่ายตังค์เพื่อว่าจะใช้แบบแพร่หลายทุกคนยังนิยมอยู่ก็เพราะว่ามันถูกไงใช่ไหมทำไม Windows เนี่ย ถึงได้เปิดให้ใช้งานแล้วก็ใช้คีย์ได้ถูกก็เพราะว่าต้องการให้ทุกภูมิภาคทุกพื้นที่เนี่ยต้องการให้ใช้งานระบบของเขาโดยทั่วถึงนั่นเองนะครับ พอได้ใช้งาน ได้อย่างหลากหลายทุกภูมิภาคทุกมุมโลกเนี่ยใช้งานของเขาเยอะ สิ่งที่ตามมาก็คืออะไรครับจำนวนเม็ดเงินใช่ไหมอันดับแรกก็คือเม็ดเงินเลย แล้วก็หุ้นในบริษัทเขาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะนี่คือความชาญฉลาดของ Windows นะครับที่สามารถพัฒนาโปรแกรม แล้วก็ใช้กับสื่อวัสดุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็คือฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ที่ผู้ผลิตต่างๆเนี่ยสามารถสร้างมาแล้ว แล้วก็นำมาใช้กับระบบปฏิบัติการ ซอฟต์แวร์เฉพาะเนี่ยนะครับหรือว่าซอฟต์แวร์ระบบ Windows เนี่ยสามารถใช้งานควบคู่กันได้นะครับ ไม่ว่าเราจะไปซื้อ การ์ดจอนะครับ ซื้อ CPU นะครับ หรือว่าซื้อเมนบอร์ดที่ไหนมาเนี่ย มันก็ match กับระบบ Windows หมด นี่มันเป็นข้อดีนะครับที่ Windows เนี่ยสามารถลงกับระบบฮาร์ดแวร์ณ ปัจจุบันเนี่ย ได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ไม่ต้องไป worry ว่าซื้อเครื่องคอมมาแล้วจะลงได้ไหมหรือลงไม่ได้นะครับ อันนี้ Windows สามารถลงได้หมดนะ นี่ก็ จึงเป็นที่นิยมของ user นะครับ หรือว่านักเล่นคอมในปัจจุบัน ส่วนผู้ชายคนนี้นะครับ ทางขวามือเนี่ย อันนี้ก็คือบิลเกตนะครับ หลายๆ คนอาจจะรู้จักเป็น CEO ใหญ่ณสมัยหนึ่งของผู้บริหาร บริษัท Windows นะครับ บริษัท Microsoft ที่ผลิต ระบบปฏิบัติการนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำให้ระบบปฏิบัติการเนี่ย Windows เนี่ย ครอบคลุมแพร่หลายไปทั่วโลกเลย นี่เก่งมากนะครับ ต่อไป อันนี้ซอฟต์แวร์ระบบที่ 3 นะครับ ก็คือ ซอฟต์แวร์ Mac นะครับ ก็เป็นสื่อซอฟต์แวร์ระบบอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันเหมือนกัน แต่ส่วนมากจะซอฟต์แวร์เนี่ยจะใช้กับเครื่องเฉพาะของเขานะครับ ก็พวกเครื่อง Macintosh ใช่ไหมฮะ พวกเครื่อง Mac ต่างๆ ถามว่า เอาซื้อระบบปฏิบัติการ Mac เนี่ยมาลงเครื่อง PC หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปในท้องตลาดได้ไหม สามารถลงได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เสถียร ความเสถียรหรือไม่เสถียรคืออะไร เสถียรก็คือฮาร์ดแวร์ที่เราซื้อมาเนี่ยอาจจะไม่รองรับนะฮะ อาจจะไม่รองรับ หรือว่าใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพกับระบบปฏิบัติการนี้นะครับ เพราะ Mac เนี่ยเวลาเขาสร้างระบบปฏิบัติการของเขาขึ้นมาเนี่ยเขาจะจงใจใช้กับอุปกรณ์ของเขาพูดง่ายๆคือMac เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อฮาร์ดแวร์ของตัวเขาเองนั่นเอง เวลาเขาขายเขาขายทั้งอะไรครับ ขายทั้งฮาร์ดแวร์ที่เป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมฮะ แล้วก็ขายซอฟต์แวร์ของเขาก็คือซื้อคอมพิวเตอร์ของเขามาแล้ว ใส่ระบบปฏิบัติการมาพร้อมเลยนะครับ ใส่ระบบปฏิบัติการเข้ามาพร้อมเลย ก็จะมีราคาที่มันสูงนะ เพราะเขาแข่งในเรื่องอะไรของตลาดนะ ทำไมถามว่าทำไมปัจจุบันเขาถึงยังนิยม Mac อยู่ทั้งที่ระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยขายแพง แล้วก็ไม่สามารถลงควบคู่กับฮาร์ดแวร์ที่ขายในท้องตลาดทั่วไปได้นะครับ ไม่ อาจจะใช้ได้แต่ว่าไม่เสถียรนั่นเองนะก็เพราะว่าระบบปฏิบัติการของเขาแล้วก็ ฮาร์ดแวร์ที่ใช้ร่วมกับ ระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยมันใช้งานได้แล้วมันครบแล้วมันเต็มประสิทธิภาพดี ก็เหมือนกับ iPhone ใช่ไหมอันนี้ก็เขาก็ผลิต iPhone มาเหมือนกันนะฮะบริษัทเขาเนี่ยบริษัท Mac เนี่ยฮะ ผลิต iPhone มาเหมือนกันนะครับก็คือ Mac OS ใช่ไหมฮะเพราะนั้นแหละที่คนในช่วง ยุคหนึ่งที่นิยมใช้ iPhone มากก็เพราะว่าสตีฟ จ็อบส์นี่ในคนนี้เป็น CEO เก่านะฮะเป็น CEO เก่า ในยุคหนึ่งที่ทำให้ iPhone แล้วเครื่อง Mac เนี่ยบูมขึ้นมานะครับบริษัทเดียวกัน เวลาใช้ โทรศัพท์ iPhone ใช่ไหมฮะแล้วมันเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าด้วยเรื่องวัสดุนะครับแล้วก็เวลาใช้เนี่ยมันเสถียรนะฮะมันไม่มีแอปเด้งนะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์เนี่ยมันฮาร์ดแวร์ของเขาเนี่ยหรือว่าอุปกรณ์ของเขาต่างๆเนี่ยใช้อุปกรณ์ที่ดีนะครับใช้อุปกรณ์ที่ดีแล้วก็มีความคุ้มค่าที่จะเสียเงินในการใช้งานนะครับแล้วใช้ประกอบควบคู่กับระบบปฏิบัติการของเขาแล้วเนี่ยมันลื่นไหลดีใช่ไหมมันลื่นไหลดีไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะครับเพราะนั้นแล้วคนที่มีกำลังนะฮะคนที่มีกำลังในการ ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ก็มักจะ ลงทุนนะใช้ระยะยาวก็คือตัดสินใจใช้ Mac เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่รสนิยมแล้วแต่กำลังทรัพย์ของคนในปัจจุบันนะส่วนคนที่กำลังทรัพย์น้อยก็อาจจะใช้ ลงมาใช้ระบบปฏิบัติการที่ดาวลงมาแล้วก็ใช้ฮาร์ดแวร์ทั่วไปที่มีขายอย่างท้องตลาดทั่วไปก็คือใช้ Windows ใช่ไหมครับใช้ฮาร์ดแวร์ทั่วไปแล้วก็ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ส่วนใครที่มี ทุนทรัพย์พร้อมแล้วก็มีทรัพยากรที่หรือว่าความต้องการหรือว่างานที่ต้องการความเสถียรภาพแล้วก็ต้องการใช้ซอฟต์แวร์ที่คงทนมากจริงๆนะครับเขาก็จะใช้เลือกใช้ Mac อันนี้แล้วแต่ งานที่เราจะใช้นั่นเองนะครับ Mac เนี่ยเป็น เขาเรียกว่า ซอฟต์แวร์ระบบที่ เป็นซอฟต์แวร์ระบบที่ทำมาเพื่อใช้กับ ฮาร์ดแวร์ของเขาโดยเฉพาะนั่นเองนะครับมีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับแต่ว่าลงกับเครื่อง PC ทั่วไปแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยเสถียรจึงต้องใช้กับเครื่อง PC หรือว่าเครื่องโน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่องอะไรของเขาที่เป็นฮาร์ดแวร์ของเขาเท่านั้นนะครับมันถึงจะเสถียรภาพ จึงจำกัดอยู่ในวง หนึ่งหรือว่านักเล่นในกลุ่มกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่แพร่หลายมาก แต่ว่าถ้าใครได้มีโอกาสใช้แล้วมันก็เสถียรนะครับอย่างที่มาสเตอร์บอกคล้ายๆกับที่คนเขาชอบ iPhone กันนะฮะในยุคสตีฟ จ็อบส์เนี่ยถ้าเป็น iPhone เนี่ยโหจะแบบว่า มีทั้งความคุ้มค่าใช่ไหมมีทั้ง ความเสถียรภาพ แล้วก็ เรื่องการออกแบบดีไซน์นะฮะเขาถ้าใครดูชีวประวัติเขาเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาเก็บทุกรายละเอียดเลยนะครับแม้กระทั่งตัวฟอนต์ตัวอักษรที่ใช้ในเครื่องนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็ในโทรศัพท์เรานะฮะเพราะนั้นแล้วหลังยุคหลังๆที่สตีฟ จ็อบส์ได้เสียไปแล้วเนี่ยก็มี CEO ใหม่ขึ้นมา แต่คราวนี้ก็ เป็นค่านิยมที่ลดน้อยลงนะเพราะว่าความเชื่อถือในเรื่องของ ระบบปฏิบัติงานเนี่ยเขายังเชื่อถือในความรับผิดชอบงานของสตีฟ จ็อบส์อยู่ พอสตีฟ จ็อบส์เสียไปแล้วเนี่ยก็เลย เริ่มมีคู่แข่งที่ดันตัวขึ้นเองขึ้นมานะครับ สู้กับระบบปฏิบัติการ Mac นะฮะระบบปฏิบัติการ Mac ก็ไม่ใช่ว่าจะด้อยลงนะครับ แต่ว่าความเชื่อถือ ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าไม่เท่ากับผู้บริหารคนนี้นั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ อ่ะเรามาดูกัน 3 ไอคอนที่เป็นแถวเรียงแนวนอนข้างบนนะครับ ก็คือระบบปฏิบัติการที่ใช้ ในยุคปัจจุบันที่นิยมนะฮะจริงๆมันมีเยอะระบบปฏิบัติการเนี่ยแต่มาสเตอร์ยกมา 3 ตัวอย่างใช่ไหมครับ ระบบปฏิบัติการด้านบนนี้ก็คือระบบปฏิบัติการที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วน 3 ไอคอนที่อยู่ด้านล่างแนวนอนนะครับ ก็คือ ระบบปฏิบัติการที่นิยมใช้กับ เครื่องมือถือของเรา หรือว่าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราได้รู้จักกับ solf ware ระบบกันไปแล้วว่ามีกี่ประเภทที่เขานิยมใช้กันเนาะ แถมตอนท้ายอีกนิดนึงในเรื่องของระบบปฏิบัติการที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ระบบปฏิบัติการที่ใช้กับโทรศัพท์ phone ด้วยนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาพบกับระบบปฏิบัติการ ต่างๆ แล้วก็ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องอะไร วันนี้คลิปแรกนี้เราจะลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปชมคลิปตอนท้ายกันนะ มีอะไรมาฝาก
เลือกอะไรได้บ้าง
นี่นะไปทำเพื่อนเขาทำไมเนี่ย
ก็มันล้อ
อ่ะแล้วเราอะล้ออะไรเขา
ก็แม่มันเป็นทอมอะ
เจี๊ยบ เป็นผู้หญิงอย่าใช้กำลัง
เนี่ย แม่หนู ชื่อเจี๊ยบ เป็นทอม
แบตลูกนึง
เป็นช่างซ่อมรถ เป็นคนเก็บของเก่า เป็นแม่
เฮ้ย เด็กผู้ชาย
แต่ทำตัวเหมือนผู้ชาย
ไงวะ
จะกอดไหม
วันแม่ทุกปี คนที่ทำหน้าที่แทนแม่ ก็คือยาย
โอ้ยเด็กเวร แม่เป็นยังไง ลูกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
และนี่คือสิ่งที่หนูเลือกไม่ได้
รออยู่นี่แหละ เดี๋ยวป้าไปเอารถ
เป็นอะไรอะลูก
จิ๊บอาย อายที่แม่เขาเป็นแบบเนี้ย ยายไม่อายบ้างเหรอ
เมื่อก่อนยายก็อายเหมือนกัน
แล้วทำไมยายถึงไม่ห้าม
เรื่องบางเรื่องมันก็ห้ามกันไม่ได้
แล้วกลับบ้านแล้ว
ก็อย่างที่ยายบอก เรื่องบางเรื่องมันห้ามไม่ได้ หนูเองก็ไม่ได้อยากมีแม่เป็นทอม ยาย ก็คงไม่ได้อยากมีลูกสาวเป็นแบบเนี้ย
แม่
ว่าไงลูก
หรือแม่เอง ก็คงไม่ได้อยากถูกข่มขืน จนท้อง ตอนนั้น แม่มีทางเลือกอยู่สองทาง คือเอาเด็กคนนี้ออก หรืออีกทาง
เจี๊ยบจะเก็บเด็กคนนี้เอาไว้
แม่เลือก ที่จะเลี้ยงเด็กคนนี้ ให้เป็นคนดีให้ได้ เด็กคนนี้ จะต้องเรียนเก่ง ต้องไม่ถูกใครรังแก ต้องไม่รู้สึกแตกต่างจากคนอื่น และเด็กคนนี้ จะต้องมีทั้งพ่อ และแม่ และนี่คือทางที่แม่เลือก